Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะ มาดูกันนะคะว่า คนคนนั้นในช่วงเวลานี้นะคะ มีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับเขาบ้างนะคะ ไพ่อยากที่จะสื่อสารอะไรถึงเขา หรือเขามีอะไรที่อยากจะสื่อสารถึงคุณผ่านไพ่นะคะ มาให้คุณในช่วงตอนนี้บ้าง เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ ฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้ด้วยนะ ท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับก๊อฟนะคะ แอดไลน์ Lida Tarot เข้าไปได้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันค่ะ พลังงานวันนี้นะคะ เขาเป็นยังไงบ้าง Tower ใบแรกเปิดมา Tower เลยนะ มีปัญหา มีการทะเลาะ มีการจบ หรือ Temperance กับ Tower เข้ามาด้วยกัน มีการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน ในความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ Temperance คือไพ่ของการเปลี่ยนแปลงก็ได้ พอมากับ Tower อะนะคะ คน คนที่มาเจอคลิปเนี้ย บางคนบางคู่คุณอาจจะอยู่ดีๆ โดนทิ้ง โดนเท โดนบอกเลิก หรือโดนทิ้งหายไปแบบกระทันหันปุบปับฉับพลันแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัว หรืออยู่ดีๆ ทะเลาะกันเลิกกันพังกันจากเรื่องเล็กๆ ไม่คิดว่ามันจะบานปลายไกลไปเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ก็เป็นไปได้นะ หรือกำลังอยู่ในจุดของการปรับสมดุลชีวิตกันอยู่ก็เป็นไปได้ The Wheel เนี่ยมันเป็นช่วงการปรับเปลี่ยนนะ ดวงความรักของคุณกับคนที่คุณรักตอนนี้เหมือนกับเจอสถานการณ์เปลี่ยนแปลงนะคะ The Sun แต่รู้สึกว่าเดี๋ยวเมษายนเนี้ย คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกรอบหนึ่ง ช่วงตั้งแต่เมษาเป็นต้นไป จนถึงปลายปีอะนะคะ เดี๋ยวความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลง มันจะเป็นการเหมือนกับเจอเรื่องราวแย่ๆนะ ในระยะเวลาที่ผ่านมา แต่บทมันจะเปลี่ยนแปลงปุ๊บ มันกลับกลายเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิมก็เป็นไปได้นะ Lover แปดไม้เท้านี่จะมีการ spark กันแบบน่าดูเลยนะเนี่ย Magician สิบเหรียญ สิบถ้วย มาด้วยกันด้วยนะ Judgment คือพลังงานวันนี้นะ เป็นพลังงานที่ โอ้ย แป๊บนึง เอาจริงๆแล้วนะ ก็ว่ามันเป็นพลังงานที่ดีนะคะ ไม่ได้แย่ เดี๋ยวขอขยับขากล้องนิดนึงนะ อ่ะ โอเค พลังงานวันนี้นะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะ ก๊อฟรู้สึกว่า มันกำลังจะถึงจุดเปลี่ยน และจุดเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันเป็นจุดเปลี่ยนแปลงที่คุณคิดไม่ถึง เป็นจุดเปลี่ยนแปลงที่คุณคาดไม่ถึงด้วยว่ามันจะเกิดขึ้น หรือคุณอาจจะไม่ได้คาดคิดไม่ได้คาดหวังมาก่อนว่า มันจะเป็นแบบเนี้ย มันจะลงเอยแบบเนี้ย หรือมันจะมีสถานการณ์แบบเนี้ยเกิดขึ้น เดี๋ยวก๊อฟจะอธิบายให้ฟังว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไง แน่นอนเปิดมาเป็นไพ่ Tower Tower มันเป็น มันเป็นปัญหาในความรักอยู่แล้วเนาะ มันเป็นปัญหาไม่ว่าจะ จะยังเลิกกันไปแล้ว หรือว่าจะยังอยู่ด้วยกัน หรือว่าจะเป็นปัญหาเล็ก จะเป็นปัญหาใหญ่ จะเป็นปัญหาที่ อะไรก็ตามแต่ ก๊อฟจะไม่แยกปัญหานั้นๆนะ เพราะไพ่ที่ขึ้นมาคำว่า Tower นี่คือทุกอย่างมันดูพัง ทุกอย่างมันดูแย่ ทุกอย่างมันดูแบบ ไม่เป็นไปอย่างใจอะนะคะ ดูมันมีแต่ปัญหาอยู่แล้วก็มีความทุกข์อยู่แล้วก็ไม่มีความสุขนะคะ สามวันดี สี่วันร้าย เดี๋ยวก็ทะเลาะกัน เดี๋ยวก็ดีกัน เดี๋ยวก็เลิกกัน เดี๋ยวก็กลับมาหากันนะ Tower ก๊อฟจะหมายรวมไปถึงทุกอย่างของปัญหา ที่มันค้างคาคาราคาซังจนบางคนตัดสินใจที่จะจบ ตัดสินใจที่จะยุติ จะตัดสินใจที่จะพังมันไปเลย พังก็พัง จบก็จบ เลิกก็เลิกนะ บางคนตัดสินใจต่างคนต่างไปเลยแหละนะคะ หรืออีกนัยยะหนึ่ง Tower นี่ก็อาจจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เปลี่ยนแปลงในชีวิตครั้งใหญ่ของคุณก็ได้ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์กับเขาคนนี้ เพราะเขามาพร้อมกับ Temperance แล้วก็ Wheel of Fortune แน่นอนมันเป็นการหมุนเวียนเปลี่ยนชะตา เป็นการเปลี่ยนแปลง ซึ่งก๊อฟมองว่ามันกำลังจะเปลี่ยนแปลงจากร้ายกลับกลายเป็นดี เพราะมี The Sun ตามมาหนึ่งไม้เท้าตามมา คือการเริ่มต้นใหม่ที่สว่างไสวสดใสสวยงามมากกว่าเดิม เหมือนจากนรกขึ้นมาสวรรค์เลยอะ ประมาณนั้นเลยนะ มันเป็น มันเป็นวาระเวลา มันเป็น perfect timing ของคนที่มาเจอคลิปนี้ โดยเฉพาะคนที่คุณเจอแต่ปัญหาความรัก ผิดหวังในความรัก เจ็บปวดกับความรักนะคะ มีครอบครัว ครอบครัวก็พังนะ มีแฟนก็มีปัญหาถึงขั้นแตกหักเลิกลานะคะ คือเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความสุขกับความรัก หรือไม่ค่อยสมหวังในความรัก ในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา แน่นอนว่าหลายๆคนน่ะ คนที่คุณถามถึงเขาคุณน่ะ คบกันแล้ว เป็นแฟนกันแล้ว เป็นครอบครัวกันแล้วด้วยซ้ำ อยู่กินด้วยกันแล้วด้วยซ้ำ บางคนมีคอมมิตเมนต์กันแล้ว แต่บางคนอาจจะอยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นแต่ยังไม่ไปถึงไหน มันก็ดูทีท่าว่าไม่รู้ว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มีอนาคตหรือไม่ บางคนมองไม่เห็นอนาคตความสัมพันธ์นี้เลยด้วยซ้ำ บางคนยังไม่รู้เลยว่าจุดหมายปลายทางในความสัมพันธ์เนี้ย สุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไง มันจะจบแบบไหนนะคะ เพราะอะไร เพราะหน้าไพ่มันมีความเป็นไปได้ว่า คนคนนี้เขาอาจจะมี ปัญหาบางสิ่งบางอย่าง รวมทุกอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องมือที่สาม รักสามเศร้าเราสามคน เรื่อง เอ่อ บุคคล บุคคลที่สามที่รายล้อมสร้างปัญหาครอบครัวพ่อแม่พี่น้องนะคะ หรือการเป็น third party รักสามเศร้า หรือในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของครอบครัว ในเรื่องของสถานะความเป็นอยู่ ชีวิตความเป็นอยู่ ความพร้อม ความไม่พร้อม ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ หรือจะเป็นในเรื่องของความแตกต่าง ความห่างไกลนะ การอยู่ไกลกัน การแตกต่างกันในหลายๆเรื่อง เชื้อชาติ ศาสนา ภาษาวัฒนธรรม การอบรมเลี้ยงดูวัฒนธรรมนะคะ หรือไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันก็ได้นะคะ หรืออุปนิสัยของคุณทั้งคู่ ที่พอคบกันไปนานเข้ามันเริ่มที่จะไม่ไปทิศทางเดียวกันก็ได้ อันนี้คือก๊อฟกำลังขยายความ Tower อยู่ มันเป็นปัญหาใดก็ได้ที่ก๊อฟกล่าวไป หรือจะเป็นปัญหาอื่นก็ได้ที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าเขาเข้ามาจริงจัง หรือว่าเข้ามาหลอกคุณ หรือหวังผลประโยชน์จากคุณไหมนะคะ เข้ามาเพื่อผลประโยชน์หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ บางคนอาจจะเป็นรักทางเลือกก็ได้นะคะ เหล่านี้คือเป็นปัญหาที่ไพ่ Tower กำลังพูดถึง เพราะฉะนั้น ภาพรวมปัญหาของคุณไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรมา ไม่ว่าคุณจะเจออะไรมานะ ตั้งแต่เมษายนนะคะ เป็นต้นไปถึงธันวาคม ก็คือภายในสิ้นปีเนี้ย ความรักของคุณชีวิตรักของคุณกับเขาคนนั้น มันกำลังจะถึงจุดเปลี่ยนดวงชะตานะ ดวงคุณกำลังจะเปลี่ยน ดวงชะตาเขาก็เปลี่ยน แล้วมันมีผลต่อความสัมพันธ์ของคุณด้วย แต่มันจะเป็นการแปลเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดี สิ่งที่ไม่น่าเป็นไปได้ จะกลับกลายเป็นไปได้ สิ่งที่ไม่คิดว่ามันจะกลับมาดีดังเดิมได้ มันกลับจะดีขึ้นกว่าเดิม สิ่งที่คิดว่ามันพังแล้ว มันจบแล้ว มันสิ้นสุดแล้ว แต่มันกลับกลายเป็นเพิ่งกำลังที่จะเหมือนเพิ่งเริ่มต้นใหม่อะ แต่มันแค่จะจบวงจรอะไรเก่าๆไปเท่านั้นเอง ความรักของคุณกับเขาคนนี้ก็บอกเลยนะคะ ถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์นี้จริงๆนะ คุณเตรียมตัว คุณเตรียมตัวแบบเฉลิมฉลองได้เลยอะ เพราะก๊อฟรู้สึกว่าคุณกำลังจะได้ข่าวดี คุณกำลังจะได้รับรู้ ได้รับฟัง ได้รับเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่น่ายินดี ไม่ว่าจะเป็นการที่เขากับคุณจะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ ไม่ว่าการที่เขากับคุณจะได้มีสถานะที่ชัดเจน ไม่ต้องหลบๆซ่อนๆ ไม่ต้องปกปิดใคร ไม่ต้องแอบบัง คือเป็นคนที่มีสถานะ ไม่ว่าการที่คุณจะได้เขาคนนี้กลับมาเป็นคู่ชีวิต กลับมาเป็นครอบครัว กลับมาเป็นคุณพ่อคุณแม่ของลูก รวมไปถึงการแต่งงาน นะ ไพ่การแต่งงานขึ้นนะคะ หนึ่งใบ สองใบ สามใบ นี่ก็เป็นไพ่การแต่งงานได้ The Sun สี่ใบ แล้วการเปลี่ยนแปลงคุณดูนะ มันเป็นสายรุ้งอะ เป็นสีสันของชีวิตที่มีแต่สิ่งดีๆ แล้วคุณกับเขาจะ spark กันมากๆ ใครที่คุณไม่ได้ติดต่อกัน เดี๋ยวคุณจะได้ติดต่อ เร็วๆนี้แหละ เดี๋ยวคุณจะได้ติดต่อกัน ใครที่คุณทะเลาะกัน เดี๋ยวรอเวลาอีกนิดนึง รอให้เขาใจเย็น รอให้คุณใจเย็น เดี๋ยวคุณจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ โดยเฉพาะช่วงเดือนเมษานะคะ มิถุนาธันวา หรือตั้งแต่เมษาไปจนธันวาคมปีเนี้ยนะคะ บอกเลยว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณจักรวาล โชคชะตากำลังจะเข้าข้างคุณแล้ว กำลังจะช่วยเหลือคุณ มันเหมือนกับว่าถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาที่จะต้อง judgment จะต้องแบบตัดสินละว่า โอเค ถึงเวลาที่คุณจะได้รับใน ในส่วนของกรรมดีของคุณ ในส่วนของสิ่งที่คุณสร้างสิ่งดีๆมา สร้างกรรมดีมา คุณจะต้องรับกับความสุขความสำเร็จ แล้วความสุขความสำเร็จของคุณที่คุณจะได้รับอ่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องความรักด้วยนะ แต่เรื่องการเงินด้วยเช่นกัน สิบเหรียญมากับเดอะซันนะคะ เผลอๆความรักคนคนนี้เขาจะมาพร้อมกับการเงินที่มั่นคงหรือการแต่งงาน การได้ทรัพย์สมบัตินะคะ การได้ อ่า เขาเรียกว่าสินสอดทองมั่นที่เป็นเงินก้อนใหญ่ รวมถึงการที่คุณจะได้แบบมีเรือนหอที่น่าอยู่ มีบ้านที่อบอุ่น มีโอกาสที่จะได้ย้ายไปอยู่ร่วมกัน หรือได้ไปเจอหน้าผู้หลักผู้ใหญ่ หรือการกลับมาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเหมือนเดิม มันเป็นจุดเปลี่ยนที่จากที่ทุกอย่างคุณรู้สึกหมดหวังไปแล้วอะ อยู่ดีๆ อุ๊ย มันกลายเป็นเดอะซันมาเลยอะ มันเจิดจ้าเจิดจรัสมาเลย อยู่ดีๆ คนคนนี้มาเซอร์ไพรส์คุณก็เป็นไปได้นะ อยู่ดีๆ เหมือนกับ เอ้าโผล่มาแล้วขอคุณแต่งงานเลยก็ได้ คบกันมาเราหองระแหงกันมาตั้งนาน เลิกแหละไม่เลิกแหละ กลับกลายเป็นอยู่ดีๆ เขาอยากจะแต่งงานกับคุณขึ้นมาซะงั้นน่ะ คือมันเป็นเรื่องที่มันเป็นปาฏิหาริย์น่ะ คุณนึกออกไหม มันเป็นจุดเปลี่ยนที่มันคือปาฏิหาริย์ในชีวิตรักของคุณ ในชีวิตคู่ของคุณที่คุณทนทุกข์ทรมานกายใจมาเนิ่นนาน แล้วมันถึงเวลาสักทีที่จักรวาลจะเข้าข้างคุณ โชคชะตาจะเข้าข้างคุณ ทำให้คุณได้สมหวังสักที คนที่เข้ามาดูนะ ส่วนใหญ่ก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มี sixth sense คุณเป็นคนที่มีเซนส์ ไพ่ Magician คุณอาจจะเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของเกี่ยวกับการเติบโตทางจิตวิญญาณน่ะ เป็นคนที่หยั่งรู้ เป็นคนที่เป็นหมอดูก็ได้บางคน นะคะ รู้เหตุการณ์ล่วงหน้า บางคนก็มีเซนส์สัมผัสอะไรประมาณนี้ เราก็เชื่อในเรื่องของบุญกรรม เชื่อในเรื่องของวิบากกรรม เชื่อในเรื่องของจิตวิญญาณอะไรประมาณนี้ ส่วนใหญ่นะ แล้วพลังงานคุณกับเขา Lover มันก็เป็นพลังงานไพ่คู่ได้เช่นกัน นะคะ เป็นไพ่คู่แท้ได้เช่นกัน เนี่ย Wheel of Fortune Lover Judgment เนี่ย เป็นคู่ในอดีตชาติกันมาได้เช่นกัน นะคะ เพราะฉะนั้น แน่นอนว่าเดี๋ยวคุณจะได้ จะได้รับกับเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ในชีวิตคุณ นะ ใครที่คุณกำลังเสียอกเสียใจหม่นหมองเศร้า ระทมตรมตรอมไม่ต้องเสียใจแล้วนะคะ ไม่ต้องคิดมากว่าชีวิตฉันทำไมแบบ กรรมอะไรมันเยอะนักหนา ทำไมต้องมาเจอสถานการณ์แบบนี้อะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวทุกอย่างชีวิตคุณมันจะแบบ บทมันจะพุ่ง มันจะพุ่งแบบโอ้โห ขึ้นไปเหมือนกราฟขาขึ้นนะคะ บทดีดีมาก กราฟพุ่งขึ้นสุดเลย แต่บทเวลาดวงคุณเวลาที่ดวงคุณมันตกมันแย่มันก็ตกต่ำสุดเช่นกัน บางคนนะที่ผ่านมาปีที่แล้วกับปีเนี้ยมาจนถึงตอนเนี้ย โอ้โห ชีวิตมีแต่ปัญหาไปหมดเลย นะ ครอบครัวก็แย่ ครอบครัวก็พัง มีความรักก็ไม่ดี นะคะ การเงินก็ย่ำแย่ อะไรทุกอย่าง สุขภาพกาย สุขภาพใจ นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูแย่ไปหมด แต่ไพ่บอกไม่ต้องกังวล เดี๋ยวคุณจะได้คนรักของคุณน่ะ กลับมาในเวอร์ชั่นใหม่ แล้วเขาคนนี้แหละจะเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากหลังมือเป็นหน้ามือ พร้อมกับการอำนวยอวยชัย จากจักรวาล จาก Judgment จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่คุณเคารพนับถือ เพราะดวงชะตาคุณมันมีโอกาสที่มันจะ เจอกับสถานการณ์ที่ดีขึ้นแบบที่คุณไม่คาดคิดมาก่อน กับความรักของคนคนนี้กับคุณน่ะ มีโอกาสที่คุณจะสมหวัง นะคะ คือไพ่ที่เขามาขนาดเนี้ยมันเป็นไพ่ที่ค่อนข้างแบบเต็มทุกอย่างอะ ดีที่สุดแล้วอะนะ ทีนี้เดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงแล้วกันว่า ในความสัมพันธ์นี้นะคะ มีอะไรที่คุณจะต้องระมัดระวังไหม ก่อนที่ทุกอย่างมันจะลงเอยแบบเนี้ย มันจะเกิดเหตุการณ์ยังไง หรือมีอะไรที่คุณจะต้องระวังเนื้อระวังตัว เพื่อที่คุณจะได้เอาไปปรับใช้ เอาไปเป็นแนวทางนะคะ คุณจะต้องระวังเรื่องใดบ้างกับความสัมพันธ์นี้ ไพ่ King เอ่อ Knight ถือเหรียญนะคะ The World นะ สามเหรียญ สามดาบนะคะ สิบไม้เท้า Knight ถือดาบนะ หกไม้เท้า ไพ่ เอ่อ หนึ่งไม้เท้านะ ห้าดาบนะคะ The Moon นะ ไพ่ใต้สำรับ สิบถ้วย สิ่งที่คุณจะต้องระวังนะคะ ก่อนที่ทุกอย่างมันจะเข้าที่เข้าทาง ก่อนที่ทุกอย่างมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดี ระวังในเรื่องของความรู้สึกคำพูดอารมณ์ ความคิด mindset ทัศนคติต่างๆ มุมมองในความรักต่างๆ หรือการมองเห็นแต่ด้านลบ ไพ่อยากจะให้คุณเปลี่ยนมุมมองให้รู้จักที่จะมองพลังงานด้านบวกบ้าง แน่นอนแหละ บางคนคุณเจอประสบการณ์ที่ไม่ดีมา จะมาให้คิดบวกอยู่มันก็ไม่ไหวเนาะ แต่คุณต้องฝึก คุณต้องหัด คุณต้องเรียนรู้ เพื่อที่จะใช้แรงดึงดูด ดึงดูดสิ่งดีๆ คนดีๆ ความรักที่ดีจากคนคนนี้เข้ามา หรือจะกับคนอื่นก็ได้ ถ้าบางคนคุณรู้สึกคุณอยากได้คนใหม่ คุณก็จะได้ค่ะ แต่คุณต้องเรียนรู้ในการที่จะทิ้งอดีตหรือทิ้ง รู้จักที่จะปล่อยวาง อย่ามัวหมกมุ่นอยู่กับความเสียใจ ความเจ็บช้ำน้ำใจในอดีตนะคะ อย่ามัวแต่ให้ความทรงจำแย่ๆ มันมาทิ่มแทงหัวใจคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้ไม่ได้ คุณจะต้องมองสิ่งดีๆว่าโอเคอนาคตฉันจะต้องพาตัวเองไปถึงจุดฝั่งฝันที่มันมีความสุขให้ได้ ที่มันดีกว่าเดิมให้ได้ พาตัวเองเดินไปข้างหน้าให้ได้นะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนคุณก็คือในเรื่องของการที่คุณอย่าคิดมากเนี่ยแหละ อย่าเก็บทุกอย่างมาคิด อะไรปลงได้ปลง อะไรปล่อยวางได้ปล่อยวาง เพราะทุกอย่างมันกำลังจะเกิดการเริ่มต้นใหม่นะคะ โดยเฉพาะในช่วงเดือนนี้ที่คุณมาเจอคลิปนี้นะคะ เดือนมีนาเนี่ยนะ หรือเดือนอื่นก็ได้คุณมาเจอช่วงไหน ระวังในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่มันดูดำดิ่ง หรือความเจ็บปวดเสียใจที่คุณยังไม่สามารถจะรักษาแผลใจได้หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ระวังในเรื่องของความคิดความรู้สึกที่มันมีความรู้สึกซึมเศร้า รู้สึกหงอยเหงา รู้สึกแบบแย่ รู้สึกหม่นหมองอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ทำตัวเองให้เอาชนะใจตัวเองให้ได้อันดับแรก แล้วเดี๋ยวคุณจะเป็นคนที่สามารถเอาชนะได้ทุกสิ่งทุกอย่างแหละ ไพ่บอกให้คุณสู้ คุณอย่ายอมแพ้ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรมาผ่านอะไรมา เพราะทุกอย่างเดี๋ยวมันกำลังจะดีขึ้นแล้ว คุณกำลังรอการกลับมาของการเป็นครอบครัว คุณกำลังรอการกลับมาของแฟน หรือคุณกำลังรอการเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่อยากให้แฟนคุณคนรักคุณเขาคิดได้ เขาดีขึ้น เขาเปลี่ยนพฤติกรรม เปลี่ยนอุปนิสัยให้ดีขึ้น คุณจะได้ แต่อันดับแรกคุณต้องเรียนรู้กับการแก้ไขเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อน ที่ไพ่บอกนะ อย่าไปจมอยู่กับ ความทุกข์เดิมๆ ความเจ็บปวดเดิมๆ ซ้ำๆ ซากๆ อยู่แบบเดิมๆ คิดย้ำคิดย้ำทำอยู่กับเรื่องเดิมๆ มันจะทำให้ชีวิตคุณมันไม่ก้าวไปข้างหน้า ขอให้ในโลกของคุณที่คุณอยู่ในตอนนี้ นะคะ มีแต่ความสุข มีแต่ความสดใสสวยงาม มีแต่ความงามรอบๆตัวคุณให้คุณมองเห็นแต่สิ่งดีๆอ่ะ อย่าไปมองอะไรที่มัน เลวร้ายมากมายในชีวิต เพราะชีวิตคนเราอ่ะมันผ่านการเรื่องราวเลวร้ายก็ได้หมดทุกคนแหละ แต่มันก็ต้องมีเรื่องราวดีๆบ้างแหละในชีวิต เพราะฉะนั้นไพ่อยากให้คุณมาอยู่ในโลกแห่งความสุขของคุณก่อนในช่วงนี้ เพื่อที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาการอัพ นะคะ อัพเขาเรียกว่าจิตวิญญาณน่ะไปอีกขั้นหนึ่งอีกระดับหนึ่ง ให้คุณเติบโตทางจิตวิญญาณให้มากขึ้น เติบโตเป็นผู้ใหญ่ให้มากขึ้นในเรื่องของความคิด การกระทำ นะคะ ให้รู้จักคำว่าปล่อยวาง ให้รู้จักคำว่าการมีสติ นะคะ แล้วใช้ปัญญาในการแก้ไขจัดการ แล้วคุณจะสามารถที่จะ มีความสุขอยู่กับตัวเอง แล้วแน่นอนมันจะส่งผลถึงอนาคตของคุณที่ทำให้คุณได้มี ครอบครัวที่น่ารัก ครอบครัวที่มีความสุข ครอบครัวที่อบอุ่น นะคะ อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา นะ แล้วก็มีโอกาสที่คุณจะได้ มีอนาคตที่สดใส ที่ดีกว่าเดิมอะค่ะ นะคะ นี่ก็คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก อยากจะแนะนำคุณนะ ต่อมานะคะ มาดูไพ่ Oracle กัน ว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ อยากแนะนำอะไรกับคุณบ้าง การพึ่งพาตัวเองนะคะ ความฝัน ความมหัศจรรย์ คือจะบอกว่า ชีวิตคุณน่ะ เดี๋ยวจะมีการเริ่มต้นใหม่แน่นอน ไพ่ New Beginning มา แต่ไพ่กำลังจะสื่อสารให้คุณรับรู้ว่า ช่วงเวลานี้ให้คุณเรียนรู้ในการพึ่งพาตัวเอง ให้อยู่ได้ด้วยตัวเอง ให้มีความสุขได้ด้วยตัวเอง อย่ามัวแต่จะไปโหยหาร้องขอเรียกร้องความสุขจากคนอื่น หรือจากคนที่คุณรัก อันดับแรกคุณความสุขมันต้องเริ่มมาจากตัวจากใจของคุณเอง สร้างความสุขให้กับตัวเองก่อน พึ่งพาตัวเองให้ได้ ยืนด้วยลำแข้งตัวเองให้ได้ นะคะ แล้วคุณจะเป็นคนที่มีออร่า มีความเปล่งประกาย คุณจะยิ่งไปดึงดูดให้เขาคนนั้นได้มีความคิด มีความเสียดายเสียใจมากขึ้น เพราะคุณมีคุณค่าในตัวเอง นะคะ แล้วจงมีความฝัน ไม่ว่าความฝันนั้นมันจะเป็นความฝันอะไรก็ตาม ขอให้คุณรู้ไว้ว่า ความฝันของคุณ นะคะ วันหนึ่งมันจะกลายเป็นความจริง ขอให้คุณพยายาม ครีเอท อะอะไรก็ตามสิ่งที่คุณคาดหวังหรือสิ่งที่คุณ สรรสร้างไว้วันหนึ่งมันจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างมหัศจรรย์มากๆ อย่างที่คุณไม่คาดคิดอะ แต่ขอให้คุณสรรสร้างความฝันที่สวยงามไว้ นะคะ อย่าหยุดฝัน อย่าหยุดหวัง คนเราอะ ยิ่งเรามีความหวังมีความฝัน นะคะ มันจะยิ่งผลักดันทำให้เราพาตัวเองไปถึงฝั่งฝันให้ได้ แต่คุณจะต้อง ฝันแล้วหวังอย่างมีสติ มีเหตุมีผล นะคะ ที่มันไม่ได้เป็นการมโนภาพจนมากเกินไป เพราะทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวคุณเองด้วยเช่นกัน แล้วให้เตรียมตัวให้พร้อมกับการที่จะต้อนรับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณ อย่างน่าอัศจรรย์ใจจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีสติทุกย่างก้าวในการใช้ชีวิตในช่วงนี้ อะไรที่ไม่ดีทิ้งไป อะไรที่ดีๆเก็บไว้นะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะ มาดู ข้อความที่เขาอยากบอกคุณ เขาเฝ้ารอคุณอยู่นะคะ เขารู้ว่าคุณโกรธเขายังไม่หาย เขามีความสุขทุกครั้งที่ได้นึกถึงคุณหรือได้เห็นหน้าคุณหรือได้คุยกับคุณหรือได้เห็นแค่รูปถ่ายคุณก็ตาม เขามีความสุขที่เขาได้มีคุณเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต เพราะคุณคือส่วนที่เติมเต็มของเขา เขาแคร์คุณมากๆนะ อืม เขาอยากแต่งงานกับคุณด้วย เห็นไหมคะ ไพ่การแต่งงานขึ้นนะ เขาขอโอกาสกับคุณได้ไหม ขอโอกาสในการกลับมาแก้ไข กลับมาแก้ตัว กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ นี่ไง กลับมาแก้ไข เห็นไหม เขาอยากแก้ไข ทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะคะ เขาต้องการการให้อภัยจากคุณนะ ให้โอกาสให้อภัย เขาชอบรอยยิ้มของคุณมากเลย เวลาคุณยิ้มแล้วทำให้โลกมันสดใสนะคะ เขาเศร้าเสียใจเหมือนกันนะ กับความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหาอยู่ในตอนเนี้ย คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในสายตาเขามากๆนะคะ โดยเฉพาะเวลาที่คุณยิ้ม เขาอยากให้คุณยิ้มบ่อยๆ เขากำลังอยู่ในจุดที่ตัดสินใจอยู่ว่าเขาจะทำยังไง เดินหน้ายังไงต่อกับความสัมพันธ์เนี้ย เขาจะทำยังไงถึงจะลบภาพจำในอดีตของคุณที่มันเป็นเรื่องราวที่เลวร้ายกับเขาไปได้ ให้เหลือแต่ความทรงจำในอดีตที่เป็นเรื่องราวดีๆค่ะ เขาเชื่อว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งโชคชะตาจะนำพาให้คุณกับเขาได้มาเป็นคู่รักคู่ครองที่มีความสุขนะคะ เขาตกหลุมรักคุณตลอดเวลานะ เขายังคงเดิมกับคุณนะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากคุณเลยนะ แล้วเขาก็จริงใจกับคุณด้วยนะคะ เขาจะกลับมาพร้อมกับความจริงจังจริงใจ แก้ไขทุกอย่างนะคะ ต่อไปเนี้ยเขาจะไม่โกหกคุณละ ที่ผ่านมาเขาอาจจะโกหกคุณบ้าง ไม่จริงใจไม่ซื่อสัตย์บ้าง แต่เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่แล้วนะคะ เขาเคยท้อแท้นะกับความสัมพันธ์เนี้ย แต่ตอนเนี้ยเขาจะลุกขึ้นมาสู้ละ เพราะคุณมีค่าสำหรับชีวิตเขามากๆ สำหรับความรู้สึกจิตใจของเขามากๆ เขาเจ็บปวดมากเลยนะ ช่วงเวลาที่มีปัญหากับคุณหรือช่วงเวลาที่เราห่างกันจบกันเลิกกันน่ะ เห็นไหม เขาเสียใจเจ็บปวดทั้งเสียใจทั้งเจ็บปวด ครั้งหนึ่งเขาอาจจะเคยอยากได้อิสระจากคุณ แต่ตอนนี้เขาไม่ต้องการมันแล้ว เพราะเขารู้ว่าการมีอิสระ มันไม่ได้ตอบโจทย์ทำให้เขามีความสุข เพราะยังไงเขาก็ไม่สามารถลืมคุณได้อยู่ดี เห็นไหมคะ เขาลืมคุณไม่ได้ ปัญหาหลายๆอย่างที่คุณและเขาเจอกันอยู่อ่ะ เขาเชื่อว่าสักวันเขาจะสามารถจัดการแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้ เขาก็เชื่อว่าคุณคือพรหมลิขิต คือโชคชะตาที่นำพาให้คุณกับเขาได้มาเจอกัน เขากังวลใจเหมือนกันนะว่า ถ้าเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยมาหาคุณกลับมาแล้วคุณจะยังให้โอกาสเขาอยู่หรือเปล่า ก็เลยทำให้เขารู้สึกไม่ค่อยกล้าพอเหมือนกันนะคะ บางเวลาเขาก็แอบหึงหวงคุณนะ เขาไม่ชอบให้ใครมายุ่งวุ่นวายกับคุณนะคะ เขาก็หึงเป็นเหมือนกันนะ เพราะว่าบางทีคุณอาจจะมีคนนั้นคนนี้เข้ามาคุยเข้ามาเตาะอะไรประมาณเนี้ย เขาไม่ชอบ เขาแอบหึงแอบหวงคุณอยู่ตลอดเวลาโดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ นี่ก็คือเป็นข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณในตอนนี้นะ ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆเลยนะคะ รับพลังงานดีๆกันไปแล้วกันนะ โชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ